เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณ
มาแล้วนะครับ เสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ เอาคือบ่หว่านดอกไม้
ศิษย์มีครู จึงยืนสู้อย่างผู้มีใจ คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์ดีวันนี้
ขอให้คุณครูอยู่สืบสร้างเมียงบ้านจงเจริญ อมอุอะมุมะมุนมา ไปพบเขินคาไปขาดเขินวาง สาปะกรังยังเต็มดีเต็มงามอยู่ทุกเมื่อทุกยามก็ข้าเถิด สาธุ เอาผูกแขนมา เอาผูกแขนอย่างนี้สิบอก ขอเจ้าถือปีแก้วมาฮอดแล้วเจ้าอยู่สวัสดีก็ข้าเถิด สาธุ จัตตาโร ธัมมาวัฑฒัน
ล่องลอยอยู่กลางทะเล บางมื้อก็พ้อคลื่นแฮง บางมื้อก็พ้อคลื่นบ่มี พ้อลมพ้อฝนนะครับ ล่องลอยอยู่พอปานนั้นล่ะนะครับ สู้ชีวิตบ่ได้นะครับ ถืกคลื่นพัดล่มกลางทะเลก็มีนะครับ เปรียบเสมือนชีวิตของคนที่รับราชการนะครับ บางคนก็เดินทางมาถึงนะครับ วันเกษียณ อย่างเช่นคุณแม่ครูสุธีราบุญสอนในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าท่านเป็นบุคคลนะครับ ตัวอย่างอีกท่านหนึ่งนะครับ โอ้ยนะครับ เห็นพี่เห็นน้อง ลุงป้าน้าอานะครับ เพื่อนร่วมบ้าน บ้านร่วมสวน บ้านเกิดเมืองนอน พี่น้องจากบ้านเกิดเมืองนอนมาผูกคอต่อแขนก็ดีใจนะครับ คณะผู้จัดงานนี่ก็ดีใจนำนะครับ สมเกียรติสมศักดิ์ศรีนะครับ นะครับ การประพฤติตน การวางตัวนะครับ ก็ยังต้องเป็นครูอยู่เหมือนเดิมนะครับ นั่นคือชีวิตของครูนะครับ เรียนเชิญเด้อพี่น้องเฮานะครับ ผูกคอต่อแขน เสียงปรบมือเป็นเกียรติและกำลังใจด้วยนะครับ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านจานเหนือ กุยแต้โนนรังในวันนี้ครับ ท่านที่เคารพครับ เพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับ ทางฝ่ายพิธีกรจะไม่พูดอะไรมากนะครับ
ลุกๆ ขึ้นเต้นนำไปเลยค่ะ ชา คุณแม่รวมๆอายุก็ไม่มากนะคะ อายุยังเหลืออยู่ ตอนค่ะซ้อมเมื่อกี้ซ้อมเด้อ เพื่อนว่า
คุณพ่อคุณแม่นะครับท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านนายกคุณพ่อนายกคุณพ่อกำนันคุณพ่ออบตเบอร์สุขุสุคนนะครับตลอดถึงคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อผู้ซอยคุณแม่ผู้ซอยตลอดเบิดละคุณพ่อคุณแม่บ้านจานเหนือของเฮาเนาะแล้วก็ บ้านจานเหนือคุยแต่โน่นลั่งว่าสันว่าบ้านไกลสิทธิ์ติดกันบ้านไกลเลียนเคียงเบิดสุขุสุคนมื้อนี้เป็นบุญเป็นการเป็นงานนะครับ บุญโรงเรียนก็ว่าได้ บุญบ้านพี่บุญบ้านเจ้าของก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้ค่อยเป็นค่อยไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาในพิธีการขออยากนำซะทอบัดเนี่ย ได้ทำเขียนใส่แผ่นทองคำจารึกลงเด้อละแม่นซื้อไว้ซื้อไว้บ่มีได้เสื่อมสูญชาติหน้าพุ่นอนาคตสิเห็นผลและบ่ดนความสุขแน่นอนตอนท้าย
ที่แต่เฮาก็เป็นความทรงจำนะคะ คำกล่าวมุทิตาจิต นะคะบ่ว่าสิเป็นของท่านประธานในพิธีท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน นะคะท่านที่เคารพรักของเฮาทุกท่านนั่นคือ สิ่งที่ทรงคุณค่าที่สุดแล้ว
ค่ะดีใจค่ะแล้วก็ ถือว่า เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว
ช่วยกัน
ทุกทุกท่านทุกทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สิ้นกันยา ของทุกปี
อำนวยการสอนโดยนางสาวกัญญาภัทรสมศรีไพศิษฐ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเจ้าเหนือคุยแต้นนรังค่ะ ยิ้มนะลูกนะ
ที่เห็นฟ้อนรำสวยงามอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านจันเหนือกุยแต้นนรังของเรา นะครับตั้งแต่ชั้นป .1 ถึงชั้นป .6 นะครับ หน่อยว่าหลายก็เหลือมีสำนีนะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอา นะครับ
ยิ้มด้วยค่ะ ยิ้มด้วยค่ะฟ้อนสวยทุกคนเลยเหลืออย่างเดียวคือยิ้มนะคะ
สวยงามนะครับ อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการ กัญญาพัฒน์สงศรีไพศิษฐ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจันเนอกุแต้โนนรัง นะครับผู้ฝึกสอนนะครับ คุณครูมณีจันทร์บึงลอย เป็นหัวหน้าคณะผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็คณะครูทุกๆคนนะครับมีส่วนร่วม นะครับในการ ฝึกฝนนะครับเพื่อเป็นเกียรติในครั้งนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับคุณพ่อครูชูศักดิ์เพชรภักดีท่านจะมอบรางวัลให้กับนางรำ ที่ทำการฟ้อนรำอยู่ในขณะนี้นะครับ
นางรำเรายิ้มด้วยนะคะ ยิ้มสวยๆจะได้รับรางวัลเยอะๆ
ยิ้มสวยหน่อยลูก
นางงาม
ค้างไว้นะคะท่านี้ให้ค้างไว้อย่าเพิ่งลุก ค้างไว้เป็นสิท้ายลูก
ค่ะโอกาสนี้เรียนเชิญคุณครูป้าปูค่ะบนเวที ลูกๆลุกขึ้นค่ะ ลูกๆลุกขึ้นนั่งพับเพียบเก็บมือค่ะเก็บมือที่ตักสวยงามงามอย่างไทยนะลูกค่ะ
หมอชวีวัน แล้วก็ผู้นำชุมชนทุกๆท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่ได้ มาร่วมงานในวันนี้ ดิฉันรู้สึกตื่นเต้น ดีใจ แล้วก็ ไม่ค่อยได้จับไมค์ก็พูดไม่เก่งปกติก็เป็นคนไม่ค่อยพูด ชอบอยู่เงียบๆชอบอยู่ แบบสบายๆพิธีการไม่ค่อยชอบ ขอขอบคุณมากๆที่ ท่านผอ.คณะครูทุกๆท่าน ที่ จัดงานถือว่ายิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะว่าไม่เคยได้จัดงานไม่ชอบจัดงาน อยากอยู่แบบปกติธรรมดาที่สุดค่ะ ขอขอบคุณมากๆ
ครับมงคลชูนะครับ วันนี้ติดงานหลายงานเนาะแต่ก็ยังมีใจนะครับ
กะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่ สิรักษาสุขภาพ นะคะให้แข็งแรงต่อๆไป อย่าลืมเฮานะคะอย่าลืมน้องนุ่ง ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ เป็น เรื่องที่กล่าวยากนะครับการกล่าวคำเกษียณเนี่ย มันจะกล่าวด้วยอารมณ์สองอารมณ์
โอละนอ เอาละว่าสาธุว่าสาธุสาธุว่าคุกุสันโธโกนะคมโนกาสโปโคตาโม ละคุณภาษีอาริยเมไตโยล้วนแต่นอพุทโธคุณแก้วสามประการ สาธุเด้อละคุณศีลคุณทานคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังจงมากัง จงมาเหลื่อมหมอลำไว้
สอยได้ไปเนี่ย
โอ้ยละเนาะ น่ะหลงโอละบัด เพราะเพิ่นเป็นห่วงนึกว่าเพิ่นสิสอย โอ้ยละเนาะ นวลนวลเอ๋ย พอฟ้อนก็ฟ้อนเด้อ อีแม่ก็ลุกขึ้นมาฟ้อนนำกัน บุญบ้านเจ้าของดอก บ่ต้องคิดหยังหลาย จะแม่นนั่งเที่ยงที่รีบปานฟังข่าวเงินดิจิตอลไปอีแม่ ได้บ่สู่คนไปเงินหมื่น หมอลำทันได้ แม่นว่าคุณนาย แม่นว่าคุณนาย คันในวันนี้ผมได้มาลำลอง ลำลองฉลองบุญคุณพ่อ โอ้ ในวันนี้ผมได้มาลำลอง ลำลองฉลองบุญคุณพ่อ ขอขอบคุณพี่น้องที่ไหลล้นหลั่งมา อยากเห็นนะอยากมาเบิ่งมาชม อยากเห็นนะอยากมาเบิ่งมาชม อยากเห็นผมหมอลำจินตนาการบางจาง สาธุเด้อพ่อศรัทธาเล่าสร้าง สาธุเด้อแม่ศรัทธาเล่าสร้าง กระบวนนี้แต่งตกแต่งกัน เด้อพ่อแปลงเป็นทางขึ้นสันเมืองฟ้าบ่อนไม้ คนทุกข์ไข้กะไหลหลั่งมาโฮม คนทุกข์ไข้กะไหลหลั่งมาโฮม คนมาชมมาฟัง มาฟังมังก็ลีลาย เอาละฮะนี่ คันสวยมาแล้ว สวยมาแล้วหมอลำดีเข้าคู่ สวยมาแล้วหมอลำดีเข้าคู่ เพิ่นว่าเสาเล่นสู่ยามน้อยค่อยจา เด็กเข้ามาเด้อละแม่นแล้วนะพ่อใหญ่จะคอยฟัง เพิ่นถามหานิทานธรรมนำกันทะแม่ลา ก่อนไผดีเด้อละก่อนไผได้ก่อนไผดีเด้อละก่อนไผได้ก่อนไผไก่ให้พี่ให้เจ้าคุณต่อท่านมาลำสู่ต่อไป เอาละบัดนี้สต็อปไว้จักหน่อยบ่ดีบ่แค้น ทานท่านไป ขอนั่นละขอแต่ให้ใจใสเป็นบุญอันเลิศ หวังนั่นเด้อหวังอยากได้ไปเกิดคักแน่ มันแม่นบ่มีความหวงแหนหรือขีดตันมี ปรารถนาเอาที่สุขอนันตัง ได้แก่นิพพานังสุขจริงๆ ยอดด้วยใจใสสะก่อละบ่หวังอะไรว่าแต่ท่านลงไปหน่อยหลายกาสร้างทานนั่นแล้ว อนันตา ท่านเด้อพอท่านวัตถุต่างๆ ต่างๆ เข้าน้ำปูปลา ขอไหลปรารถนาเอาเด้อหมู่เจ้านี้ละพันเป็นเขาได้แก่นิพพาน ปัจจัยทานเด้อละแม่นเทื่อนี้ เทื่อนี้ให้บุญอยู่ซอยโซ่ สาธุเด้อเทวดาผู้ฮู้ ผู้ฮู้ให้เล็งสองอย่างเดียว เป็นละสักขีพยาน พยานระหว่างทำไปแล้ว สาธุเด้อให้แม่ธรณีแก้วเห็นผิดเป็นชอบทานประกอบแก่กา แก่กาคุณป้าแต่งทานของที่ทาน หรือให้บักยาวยงสมเบอร์ สาธุเด้อ หมู่เจ้า หมู่เจ้าผู้ทานนั้นอย่าเสีย
สอยพี่น้องฟังสอย ผู้ใดบ่ทันได้เงินหมื่นดิจิตอลก็ฟ้าวไปกดเอาเด้อ ผู้ขาบ่ได้นำหมู่ดอก อันนี้ก็สอย
เพิ่นว่าอันเรื่องกดมันบ่ยากดอกพ่อแต่ว่ามันสิได้บ่มันสิเข้าบ่เท่านั้นละหม่องมันน่ะ ขอบคุณละพี่น้องแฟนๆขอบคุณละพี่น้องแฟนๆที่พากันนะแลละเพียงละแฟนหมอลำบางคนมาแต่หัวค่ำบางคนมาแต่หัวค่ำมาฟังลำน้ำใจศรัทธามาฟังลำน้ำใจศรัทธาอันความการุณาปานีอันความการุณาปานีขอบคุณน้องพี่ที่มีเมตตาโลนล่างดังสายทาราโลนล่างดังสายทาราความเมตตาขอให้โชคดีความเมตตาละขอให้โชคดีขอบคุณละผมขอขอบใจขอบคุณละผมขอขอบใจที่ผมได้มาส่งเสียงขอฝากถ้อยคำสำเนียงขอฝากถ้อยคำสำเนียงให้เลือเรื่องไปนานแสนนานขอบคุณละผมขอขอบใจที่ผมได้รักจากแฟนแฟนมอบแต่มิตรรักทั่วแดนมอบแต่มิตรรักทั่วแดนหมอลำหมอแคน ขอขอบคุณเอ้ยขอบคุณ เอาฮันนี่ขลับลำนี่ลำลำนี่ผู้ใดบ้าลำก่อนละคันก่อนมูย้อนก่อนเข้าบ้าลำเจ้าเด้อแม่นี่ก็ลำแบบนั้นข่อยเด้อพ่อนี่ก็ลำแบบนี้แม่นแบบนี้ผู้ใดบ้าเป็นหยังลำแบบสังกะเด้อละแม่นซ้อสับแม่นซ้อสับพินละบักลำนี่ก็ลำพินสามเส้นเสียงซ้อน้อยใหญ่ไล่ลูกของความเข้าใส่กันลำเฮ็ดเสียงหาเด้อแม่นสั่นสั่นแม่นสั่นสั่นเป็นองค์ยิงเพลงสาบหากจับแขกกะเด้อแม่นทางเดินแม่นทางเดินวัดกรุงสงครหรือก่อนซ้อนเด้อแม่นลำหาวลำหาวขาวงามปานแวนปานแวนปานแวนเด่นนอแขนเอ้ยลำบ้านเล่นเด้อละแม่นไตไม่ ไตไม่ไปลำได้สู้แนวลำแล้วรอดป่ามโนลาไก่ยาบินขึ้นปากกะเด้อละแม่นขี่ฟ้า ขี่ฟ้าถึงให้สั่งพวกไปลำงัวเทียมล้อสองตัวละแกลำบ้านแกเด้อแม่นกอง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 ตีความความพูดไปลำวงหยวบหยวบไปนวบน้ำเพียน้ำลำแบบพามเด้อละแม่นเดินดงเดินดงเที่ยวขอสองน้อยสลับกับเด้อแม่นละเพลงสอยเพลงสอยเสียงควายตุ่มเติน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 ตุ่ม เดินซาไปเรื่อยๆ แม่นล่วงหน้า ล่วงหน้ามาฟ้อนใส่กัน นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า 10 ปีจังเห็นหน้า 5 ปีจังเห็นทรง มาพ้อกันใหม่ๆ จังซี่ เพิ่นเปรียบเทียบใส่หยังว่าติ เพิ่นเปรียบเทียบใส่ว่าจังซี่ตั๊ว เพิ่นว่าคือน้ำเห็นปลา คือนาเห็นข้าว ผู้เฒ่าพ้อของหวาน แม่มารพ้อบักส้มโอ เห็นสาวงาม พราหมณ์เห็นช้างผะเหวด เปรตเห็นพญาพรหม ลมหนาวเห็นหมากนุ่น น้ำขุ่นพ้อปลาดุกอุย ปุยสุหุยอยู่ทางใต้ มันเหลียวเห็นปลาค่อ เลยยกหัวพอบ่ หลุดคอยืนเข้าใส่กัน มาพ้อสาวกนกวรรณมื้อนี้ คนกะงามน้ำกะคอง เสียงกะดังว่อนๆ ปานฆ้องยาคู แนวใดมันม่วน แนวใดมันดีมันงาม เฮ็ดสู่พี่สู่น้องเฮาเด้อกนกวรรณเด้อ ดวงใจเอ้ย ทำไมได้เลย
โอเค หนึ่ง